ใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านรูขุมขนกว้างสีผิวหมองคล้ำนอนน้อยผิวโทรมไม่สดใสหรือว่าอยาก boost ผิวในชั่วข้ามคืนโบแนะนำตัวนี้เลยค่ะมาสก์ทองคำที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค ขั้นตอนง่ายๆก่อนนอนขั้นแรกเราก็ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตัวนี้เป็นโฟมยูสูที่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแต่ยังคงความชุ่มชื้นช่วยบำรุงผิวไปในตัวแต่ว่าสินค้ายังไม่มานะคะอดใจรอกันนิดนึงค่ะหลังจากนั้นเราก็ซับหน้าให้แห้งแล้วก็ตามด้วยมาสก์ทองคำ VEEDAA ตัวนี้เลยเนื้อครีมมาสก์เขาจะเข้มข้นแต่สัมผัสนุ่มมากตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวในยามค่ำคืนและมีสารสกัดจากธรรมชาตินำเข้าจากต่างประเทศทองคำที่เราใช้เป็นทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค ช่วยลดเลือนริ้วรอยเพิ่มความกระจ่างใสและยังมีสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวช่วยทำให้ผิวคงความยืดหยุ่นและสารสกัดอีกเพียบที่อัดแน่นอยู่ในกระปุกนี้ค่ะส่วนเวลาเราทานะคะเราก็เริ่มจากกลางใบหน้าแล้วก็ทาออกไปด้านนอกเนื้อครีมเขาจะค่อนข้างซึมไวเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทานิดนึงนะคะแล้วโบแนะนำว่าควรใช้สองครั้งต่อสัปดาห์หรือวันไหนที่เราต้องการใช้ผิวแบบด่วนๆอย่าใช้ทุกวันนะคะเพราะว่าสารสกัดในมาสก์ทองคำเขาเข้มข้นจริงๆถ้าใช้บ่อยไปมันจะเป็นการรบกวนผิวจนเกินไปค่ะทาเสร็จแล้วก็ไปนอนได้เลยค่ะตื่นมาก็ล้างหน้าตามปกติเลยนะคะแต่ว่าเทคนิคโบโบจะใช้สำลีชุ่มน้ำแล้วมาเช็ดแบบเบามือที่สุดเท่าที่จะเบาได้ค่ะตามซอกจมูกมุมปากเอยโบว่ามันสะอาดง่ายดีอะหรือว่าใครสะดวกล้างน้ำกับมือก็ได้เลยนะหลังจากนั้นก็ทำความสะอาดด้วยโฟมล้างหน้าได้เลยค่ะความรู้สึกส่วนตัวนะตั้งแต่ครั้งแรกที่โบใช้โบรู้สึกเลยว่าผิวหน้ามันนุ่มขึ้นเรียบเนียนชุ่มชื้นรูขุมขนกระชับผิวสว่างกระจ่างใสคือรู้สึกเลยอะว่าผิวได้รับการบำรุงแบบล้ำลึกมากดีแบบนี้โบท้าให้ลองเลยนะมาสก์ทองคำสูตรเฉพาะของ VEEDAA เท่านั้นค่ะ